สวัสดีครับผมปิ๊บนะครับและนี่คือรายการ TimeMachine วันนี้เราอยู่ในช่วง TimeMachine Insight ครับหลายๆคนคงรู้นะครับว่าสมัยนี้นะครับเป็นยุคที่การอ่านเนี่ยเป็นไปได้ยากลำบากมากครับคนไทยอ่านหนังสือน้อยกันมากๆนะครับแล้วก็นิตยสารปิดตัวลงไปเยอะมากวันนี้นะครับเรามาลองคุยดูนะครับว่าวงการนักเขียนนะครับหรือว่าการเขียนนิยายเนี่ยครับจะเป็นยังไงบ้างเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณสแตมเบอรี่นะครับคุณสแตมเบอรี่เนี่ยนะครับเขาเป็นนักเขียนนะครับที่เริ่มเขียนจากมัธยมเนี่ยนะครับจนสร้างผลงานที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาตินะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสแตมเบอรี่กันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไนมาคำชูนะคะ ชื่อเล่นชื่อสแตมค่ะนามปากกาคือสแตมเบอรี่ค่ะ
แรงบันดาลใจที่คุณสแตมเบอรี่เนี่ยครับหรือคุณสแตมเนี่ยครับเริ่มมาเขียนหนังสือเนี่ยครับเริ่มมาได้ยังไงครับเนี่ย
ก็น่าจะมาจากเริ่มจากการที่ตัวเองเป็นคนรักการอ่านนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลูกฝังให้เรารักการอ่านตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แล้วก็มีการซื้อหนังสือมาให้แบบที่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีคนมาขายสารานุกรมการ์ตูนวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อเก็บไว้ให้ แล้วก็พอเราเห็นแล้วแบบรูปมันก็น่าสนใจเนื้อหาก็แบบเออดูมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่านอ่านไปเรื่อยๆ พอหลังจากที่เราเริ่มโตก็เริ่มเปลี่ยนแนวที่อ่านให้เข้ากับเรา อย่างเช่นพวกวรรณกรรมเยาวชนต่างๆ หรือว่าเริ่มเป็นนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออ่านมากๆเข้าเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราก็น่าจะแบบเขียนอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเขียนดูค่ะ สมัยเรียนนะคะ มีวิชาแนะแนวที่แบบว่าให้เขียนว่าเราอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราก็ไปดูในในใบที่เราเขียนนะก็คืออยากเป็นนักเขียนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ แต่ว่าคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยนักเขียนมันต้องเป็นอาชีพไส้แห้งแน่เลย ต้องแบบมันไม่น่าจะเป็นอาชีพที่เลี้ยงเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความฝันอีกอย่างก็คืออยากเป็นทูต แต่ว่าที่อยากเป็นคือรู้สึกว่าเออเป็นอาชีพที่แบบรวยอะไรเงี้ย ชอบจริงๆก็คืออยากเป็นนักเขียนมากกว่า
เล่าเรื่องหนังสือเล่มแรกที่เขียนให้ฟังนิดนึงสิครับ
ค่ะ ถ้าหมายถึงว่าเรื่องที่เอาไปตีพิมพ์แล้วกันนะคะ ก็คือเรื่องรักสุดเซอร์ไพรส์ของยายขี้โม้แต่ว่าเรื่องนี้คือตอนแรกเราเขียนแล้วก็เอาไปลงในเว็บแบ่งกันอ่าน ซึ่งเป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสอะค่ะ แต่ว่าเขียนแล้วเราก็แบบไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครมาอ่านอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องมีคนที่ได้ดังๆ เขาจะได้รับติดฮอตสีแดงๆข้างที่ที่ชื่อเรื่องอะไรเงี้ย แต่ของเราไม่มี เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้นิยายเราเป็นที่สนใจบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มไปศึกษาว่าเออคนเก่งๆเขาทำยังไง คนดังๆทำยังไงอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มเขียนเรื่องใหม่อีกเรื่องนึง แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องให้ดูน่าสนใจ ก็คือเรื่องเอ่อยายเวอร์จินปิงรักนักเพลย์บอยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามหาแบบ connection คุยกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ขอให้คนนั้นคนนี้เข้ามาอ่านอะไรเงี้ยค่ะ จนกระทั่งแบบมันเริ่มมีคนเข้ามาสนใจมากขึ้น แล้วก็นิยายก็เริ่มติดฮอตอย่างเงี้ยทุกตอน ทางสำนักพิมพ์เขาก็เลยมาอ่าน แล้วก็สนใจถึงได้ติดต่อเล่มนั้นเนี่ยมาเป็นหนังสือเล่มแรกของเราค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ตอนเล่มแรกอะครับที่เขียนในเว็บแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเรารู้สึกท้อไหม
อือฮึ นิดหน่อยค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าเราเราอยากจะให้คนมาอ่านเราให้ได้เยอะมากกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คนมาอ่านเยอะๆ เราอยากรู้ feedback อยากรู้ว่าเอ้ยงานเราเป็นไงเรารู้สึกนิดนึงว่าเฮ้ยของเราก็สนุกนะอะไรเงี้ยทำไมแบบไม่มีคนมาอ่านเลยนะหรืออย่างน้อยเนี่ยเขามาอ่านแล้วเขาไม่ชอบเขาก็ได้บอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเล่มที่สองที่เริ่มประสบความสำเร็จแล้วอะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคยุคที่นิยายวัยรุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มที่จะมีนิยายเรื่องหนุ่มฮอตสาวเฮี้ยวรักเปรี้ยวอมหวานเข้ามาที่เป็นนิยายแปลเกาหลีแล้วเรื่องนั้นนะคือดังมาก มีคนชอบมากแล้วก็ทำให้สำนักพิมพ์แจ่มใสเนี่ยเริ่มเป็นที่สนใจของวัยรุ่นเงี้ยค่ะพอเราได้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบนักเขียนไทยคนแรกของสำนักพิมพ์ คนก็เลยสนใจว่าเฮ้ยแบบจากที่มีแปลเกาหลีแล้วเนี่ยนักนักเขียนไทยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีคนเข้ามาอ่านเข้ามาซื้อเข้ามาสนใจเยอะ แล้วอยู่ดีแบบ feedback มันก็แบบมาเยอะมากๆ แล้วก็ตอนแรกๆก็คือพิมพ์แค่หลักพันอะไรเงี้ยจนแบบคนอ่านไปเยอะๆขึ้นก็คือเป็นการเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ณตอนนั้นรู้สึกหรือยังครับว่าตัวเองเป็นนักเขียน
ตอนแรกก็ยังไม่รู้สึกอะค่ะจนกระทั่งแบบพอมันเริ่มแบบว่าเออมีรายได้อะไรเงี้ยค่ะเริ่มมีเงินเข้ามาแบบจากแบบน้อยๆเริ่มแบบเป็นหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอาชีพได้เหมือนกันนะแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราเราได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วยมันก็แบบเออน่าจะโอเคก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรามาเป็นนักเขียนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินแล้วล่ะครับว่าเฮ้ยมีคนชื่นชอบผลงานเราเยอะแยะมากมายเลยทีนี้มีอีกฝั่งหนึ่งบ้างไหมที่แบบว่าเอ้ยเราลอกงานเกาหลีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นแบบนั้นเพราะว่าหลังจากที่เรื่องหนุ่มฮอตสาวเฮี้ยวเนี่ยบูมขึ้นมาค่ะก็มีนักเขียนไทยหลายๆคนที่ทำแบบนั้นนะคะก็เลยแบบมันก็คล้ายๆกลายเป็นกระแสมาช่วงหนึ่งแบบทุกคนเขาก็รู้ว่าเออแนวเนี้ยพอมันมาแรงก็ทุกคนก็อยากจะเขียนให้ได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราอ่ะเป็นเป็นแค่คนแรกเท่านั้นที่ถูกเลือกให้ให้เอาเรื่องเนี้ยมามาเผยแพร่แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
จนถึงตอนนี้นี่เขียนมาทั้งหมดกี่เล่มแล้วครับ
น่าจะประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบได้แล้วค่ะ
ย้อนกลับไปถามนิดนึงนิยายอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
ทำไม นิยายของเราเองอะถึง
อืม
เป็นที่นิยมและประสบความสำเร็จคิดว่าคีย์มันอยู่ที่ตรงไหนครับ
จริงๆอาจจะเป็นความโชคดีของเราด้วยว่าพอผลงานเล่มแรกเนี่ยเป็นที่รู้จักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีแฟนคลับในในในเล่มแรกๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการโปรโมทช่วยจากสำนักพิมพ์ทำให้คนรู้จักเยอะขึ้นพอคนรู้จักเยอะเนี่ยความกดดันมันก็อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เล่มต่อๆไปเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นหรือว่าอย่างน้อยอ่ะก็ต้องรักษาฐานแฟนคลับเอ้ยแฟนคลับคนเก่าๆเอาไว้ให้ได้เนี่ยค่ะก็พยายามทำแบบนั้นแล้วก็ให้คนเนี่ยแบบติดตามต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เท่าที่ฟังดูน่าสนใจมากครับแชร์ให้นิดนึงสิครับคือผมเห็นนิยายเนี่ยเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
เรามีวิธี สร้าง character หรือทำอะไรให้มันแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเขียนยังไงอะครับ
ก็เราก็อาจจะต้องมาดูก่อนว่าอย่างสมมติเวลาเราเขียนเป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะเลือกมาอ่ะมีตัวละครเจ็ดคนเราก็มามาระบุเลยว่าคนเนี้ยอาจจะเป็นแบบคนที่เพย์บอยที่สุดคนนี้แบบเลวที่สุดคนนี้หล่อที่สุดคนนี้สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแจก character เขาให้แบบชัดๆไปเลยแต่ละคนแล้วก็พยายามที่จะแบบคง character อันนั้นของเขาไว้ทั้งเรื่องเงี้ยก็จะช่วยได้ค่ะ
เราเขียนเรื่องความรักอย่างเงี้ยเราเอามุมมองเกี่ยวกับความรักมาจากไหนอะครับ
จินตนาการล้วนๆ <laughs> จากแบบว่านิสัยส่วนตัวอาจจะแบบเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันอยู่แล้วชอบแบบดูเรื่องความรักคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความรักดาราเรื่องแบบว่านิยายรักหวานแหววอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือชอบอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบเอามาจินตนาการในเป็นรูปแบบความรักแบบของเรา
มีเรื่องไหนที่เหมือนตัวเองมากที่สุดไหมครับ
จริงๆก็แทบทุกเรื่องอะ <laughs> เพราะว่าตัวนางเอกอะเราเป็นคนเล่าแบบบุรุษที่หนึ่งอะค่ะก็คือแทนตัวเองเป็นฉันอะไรเงี้ยแล้วเรื่องราวที่เขียนมาส่วนใหญ่มันก็คือเป็นเป็นความรู้สึกความคิดของเราว่าต้องทำแบบนี้คนถึงจะฟินนะต้องทำแบบนี้มันถึงจะดีนะต้องแบบแก้ปัญหาตรงนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นความคิดเราทั้งหมดอยู่แล้วอะค่ะมันก็คือเป็นตัวเราอะค่ะ
ตลอดเวลาที่เป็นนักเขียนนะครับมีอุปสรรคเยอะที่สุดคือช่วงไหนครับ
อืม ก็น่าจะเป็นช่วงที่เริ่มตันนะคะเพราะว่าเราก็เขียนมาแบบเป็นสิบยี่สิบปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า บางอย่างมันก็เอยฉากนี้ก็คุ้นๆนะเหมือนเราเขียนไปแล้วหรือแบบ มันเวลาฉากเข้าพระเข้านางฉาก love scene เงี้ยมันก็จะทำยังไงให้มันแตกต่างจากเดิมหรือว่านิสัยของนางเอกพระเอกเนี่ยจะทำไงให้มันหลุดกรอบจากที่เป็นตัวเราอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็คือสิ่งที่ยากที่สุดมากกว่าค่ะ
เราเคยโดนสบประมาทว่า
ค่ะ
นิยายมันแบบว่ามันมันไม่มีสาระเนอะ
ค่ะใช่
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ก็ตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบว่าเอาก็มันก็คือนิยายอะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็มีความต่อต้านเล็กๆว่าคุณอยากอ่านนิยายเพื่อความบันเทิงไม่มีใครแบบอยากอ่านเพื่อเอาสาระอะไรเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยอ่านแล้วแบบฉันจะฉลาดหรือว่าแม่คุณทำไมไม่ไปอ่านสารคดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะคิดแบบนั้นแต่พอโตขึ้นเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราก็สามารถที่จะสอดแทรกสิ่งที่ดีๆหรือว่าคำสอนอะไรต่างๆเข้าไปในนิยายได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้มันเครียดหรือให้มันแบบอ่านแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนอ่านหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถทำให้มันไปด้วยกันได้มากกว่าก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออมันก็จริงที่เขาว่าว่าว่าเรื่องแรกๆของเรามันแบบมันสนุกอย่างเดียวเอาแบบฮาอย่างเดียวหรือบางฉากก็แบบไม่ได้เหมาะสมกับเด็กด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะ
วงการการเขียนในเมืองไทยอะครับถ้าเทียบกับต่างชาติแล้วถือว่าเป็นยังไงบ้างอะครับ
อือฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบได้รับการสนับสนุนน้อยกว่านะเพราะว่าอย่างดูอย่างแบบเฮร์รี่เอ่อ เจ เค Rowling ที่เขาเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ดังๆแบบโหเขาก็ได้เงินมากมายมหาศาลหรือแม้แต่แบบนักเขียนบทซีรีส์หรือว่านิยายต่างๆที่อยู่ใน ประเทศจีนหรือเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาซื้อลิขสิทธิ์นี่เขาซื้อกันแบบเป็นสิบสิบล้านเลยอะไรเงี้ย แต่แบบของไทยยังอยู่แค่หลักแสนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเหมือนยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร หรือว่าแบบเหมือนเป็นอาชีพที่คนรู้สึกว่ามันก็อาชีพแบบง่ายๆ ใครเขียนก็ได้แบบคิดๆออกมาก็เขียนเขียนก็ก็จบแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเออถ้าเกิดมีการสนับสนุนจากแบบรัฐบาลหรือว่ามีหน่วยงานที่เข้ามาแบบช่วยส่งเสริมตรงนี้ก็น่าจะช่วยให้วงการนักเขียนหรือว่าเกี่ยวกับวงการหนังสือไปได้ไกลขึ้นค่ะ
เป้าหมายในอนาคตวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างอะครับ
ก็อยาก go inter ค่ะ <laughs> อยากให้แบบว่าเอองานเขียนของเราแบบไปสู่ต่างชาติได้บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าสามารถเอาไปต่อยอดทำซีรีส์หรือว่าทำอะไรได้อีกมากมาย นอกจากที่จะเป็นแค่เป็นนิยายอย่างเดียวอะไรเงี้ยตอนนี้เรื่องละนิยายเรื่อง Boy for Rent ที่ทำเป็นซีรีส์ในประเทศไทยค่ะก็เริ่มมีประเทศจีนมาซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายแล้วพอไปฉายเนี่ยก็จะมีแฟนคลับชาวจีนที่เขาแบบว่าเอ้ยอยากอ่านนิยายเราแต่อ่านไม่ได้เป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มมีความคิดที่จะแบบเออเอานิยายเราไปแปลเป็นภาษาอังกฤษลงขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามค่อยๆเริ่มต้นไปเรื่อยๆค่ะ
จากที่เราเขียนนิยายเนี่ยแล้วเราเห็นนิยายเรากลายมาเป็นภาพ
อืม
กลายมาเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยคิดฝันว่านิยายแบบที่แบบว่าความรักไร้เดียงสาหรือว่าที่เคยคนเคยว่าแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยจะแบบสามารถเป็นสร้างเป็นซีรีส์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบดีใจมากแต่ก็บอกเขาว่าเออเนี่ยบางอย่างที่มันไม่สามารถเอาไปสร้างเป็นไปได้จริงอะไรเงี้ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามตามคนเขียนบทของเขาเลยค่ะ
อืมดีครับเพราะว่าผมเคยเห็นบางครั้งเนี่ย
อืม อืม
อ่าเรื่องในหนังสือกับเรื่องใน
ใช่ใช่ค่ะ
ซีรีส์หรือหนังมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเนอะ
ใช่ใช่บางอย่างมันก็ยากเกินเกินไปหรือแบบบางทีแบบพระเอกแบบรวยเวอร์ขี่ฮอลงมาละอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงอืม
สุดท้ายครับ
อืม
อ่าอยากให้ฝากถึงคนที่
อืม
อยากจะเป็นนักเขียน
ก็อยากให้มีความตั้งใจแต่ว่าอันดับแรกเลยอะถ้าจะเป็นนักเขียนที่ดีได้อะต้องอ่านเยอะๆก่อนไม่ใช่แบบอ่านเล่มสองเล่มเอ้ยชอบสนุกแล้วก็อยากเขียนเงี้ยมันจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าเราชอบแนวไหนแล้วเราสามารถเขียนออกมาแบบนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะศึกษาวิธีการเขียนของนักเขียนหลายๆคนว่าเออแบบนี้คือสนุกนะแบบนี้คือไม่สนุกนะหรือว่าเราเหมาะกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะคือทำในสิ่งที่เป็นตัวเรามากที่สุดแล้วก็ค่อยๆเขียนออกมาพยายามเขียนให้จบแล้วก็เอาไปลงตามที่ต่างๆพยายามแบบโปรโมตตัวเองเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นแบบโซเชียลมันก็กำลังมาอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดคนมาเห็นงานเราเยอะๆก็มีโอกาสที่จะแบบเเป็นนักเขียนที่แบบแมสขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึงครับ
ก็อยากจะฝากผลงานตัวเองแล้วกันเรื่องใหม่ค่ะ <laughs> เรื่องนี้ก็คือ Red Guy นะคะสามารถซื้อเป็น box set ได้เลยก็คือแบบรวมกันทั้งสองเวอร์ชันหรือว่าจะซื้อแยกเวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะคะซื้อได้ที่แฟนเพจของ สแตมป์เบอรี่ ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเป็นนักเขียนนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขียนเสร็จแล้วก็พยายามเอาไปลงในเว็บต่างๆแล้วก็เอามาช่วยโปรโมทหรือว่าอาจจะทักมาให้ให้พี่ช่วยโปรโมทให้ก็ได้ค่ะ
วันนี้เราได้สาระดีๆจากคุณสแตมป์ หรือว่าคุณแสตมป์เบอรี่เยอะมากเลยนะครับ คงได้คำตอบกันแล้วนะครับว่านักเขียนไทยณปัจจุบันไม่ได้ไส้แห้งนะครับ แล้วก็วงการนักเขียนไทยเนี่ยนะครับ คุณสามารถเริ่มเข้ามาเป็นนักเขียนตอนนี้ก็ยังทันเวลานะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามรายการ TimeMachine ด้วยนะครับ ในเทปหน้า ผมจะพาคนที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ มาพูดคุยมาสัมภาษณ์ให้พวกคุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ